ท่านผู้ชมก็พบกับช้างน้อยรีวิวทั่วไทย
กับเพื่อนชื่อ
อาลีน
โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะอาลีน
ส่วนทีมภาษาลาม
เอาชี้สิคะสวนอินทผลัมอยู่ไหน ว้าว เห็นไหม
เดี๋ยวเราก่อน
อ้าว พาไปเลยเด็กๆ โอ้ยสองคน พาไปเลยไปดูสวนอินทผลัมไปลูกอะ
ไปวิ่ง
สวยไหมลูกสวยไหม อันไหนลูกอินทผลัมบอกท่านผู้ชมหน่อย
ตอนนี้
อันนี้เลยเนี่ยทั้งสวนเลยใช่ไหมลูก
มันสูงไปหยิบไม่ถึง
มันสูงไปแล้ว แล้วลูกที่อยู่ที่พื้นหยิบได้ไหมอะ
ไม่ได้
นี่ไงหยิบได้อะลูก
หยิบได้แต่
แต่ห้ามกิน เพราะว่า อ่าใช่นี่ไงอาลินบอกว่าอยู่นี่
อาลีตามมานี่หน่อย
อ่ะอาลินไป ตามช้างน้อย
แม่ช้างน้อย
อ่ะตามไปเลย ค่อยๆเดินนะลูก
ค่อยๆช้างแม่ขาไม่ทัน
อ่าช้างพาไปดูต้นนู้น โอเค เด็กๆสนุกกันใหญ่ ช้างอย่าไปลึกลูก พอแล้วลูก โอ้โห เต็มเลยท่านผู้ชมเห็นไหมคะสวนอินทผลัม เด็กๆสนุกกันใหญ่
มันเด็กกับคนละลูก
หนูอยากจะเด็ดแล้วลูก เอาหนีเร็วผึ้งมา อุ้ยผึ้งมาแล้ววิ่ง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 ผึ้งวิ่งไล่กัดตูดจี
ได้มาแล้วเยอะมากเลย
โอเคไหนมาโชว์เพื่อนๆสิ นี่ไง
เดี๋ยวหนูไปหยิบอีกอาลินแข่งกับช้างว่าใครเยอะเยอะกว่ากัน
พอแล้วลูก พอแล้ว
ต้องเอาลูก
เอาแข่งกันไปเอาอีกนะ
แต่ป้าบอกว่ามันสุกหมดนะ
อืม แข่งกันไปหยิบต้นลูกอินทผลัมมา ระวังผึ้งนะลูก มันหวานผึ้งมันก็จะเยอะ อ่ะอย่าไปเด็ดของเขาพอแล้วลูก ช้างพอแล้ว ไปจ่ายเงินเจ้าของสวนด้วยลูก <laughs> เอาไปไปกินกัน
อยากกินอ่ะ
งั้นช้างปิดคลิปกับท่านผู้ชมหน่อยแล้ว
อันสั่งเลย
อ่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายช้างอลินบ๊ายบา
ไม่มีมือแล้วค่ะ
ย <laughs> โอเค